บัดนั้นเขาพบพระเยซูวันนี้พี่น้องครับมาดแม้นว่าพี่น้องเนี่ยเคยได้ยินเรื่องราวของพระองค์เคยรู้ว่าพระองค์ฟื้นคืนพระชนม์ขึ้นจากตาย ท่านต้องเชิญพระองค์เข้ามาอยู่ในใจของท่าน อาเมนไหมครับ และผมบอกพี่น้องว่าเวลาท่านพบพระเยซู ท่านจะไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมนี่นะถามว่าทำไมไม่เหมือนเดิมนี่นะครับนะครับในข้อที่สามสิบสามนี่นะครับพูดอย่างนี้บอกว่าแล้วคนทั้งสองก็ลุกขึ้นในโมงนั้นเองกลับไปยังกรุงเยรูซาเล็มโทษนะครับพี่น้องสิบเอ็ดกิโลนะพี่น้องครับ <laughs> ตอนเดินมานี่สิบเอ็ดกิโล ในโมงนั้นเองกลับเยรูซาเล็มสิบเอ็ดกิโลเลยทันทีครับเขาไม่รออีกสองวัน เขาไม่รออีกหนึ่งอาทิตย์กลับ immediately ณบัดนั้นเวลานั้นทันทีถามว่าทำไมพี่น้องครับ พวกสาวกสิบเอ็ดคนชุมนุมพร้อมกันกับพวกเราก็พูดว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นขึ้นมาจริงๆแล้วได้ปรากฏกับซีโมนด้วย เอเมนขอบคุณพระเจ้าทั้งสองพี่น้องครับ จึงเล่าความซึ่งเกิดขึ้นกลางทางที่เขาได้รู้จักพระองค์โดยหักขนมปังนั้นนะครับผมบอกพี่น้องว่าเวลาท่านพบพระเยซูนะ ท่านจะไม่มีวันเก็บ เรื่องความตื่นเต้นของท่านกับพระเยซูเนี่ยไว้แต่เพียงคนเดียวรีบออกไปบอกคน เล่าคนว่าพระเยซูสุดยอดพระเยซูสุดยอด พี่น้องครับหลายคนนี่เป็นแฟนกันนี่เป็นนะครับพอมีแฟนเนี่ยนะครับครับมีคนถามแล้วแฟนเธอเป็นไงนะครับ ทีแรกอมยิ้มหน่อยๆในลองเล่ามาที่โทษมีเล่าเรื่องเล่าได้เป็นฉากๆเลยพี่น้องครับออกมา ถามทำไมพี่น้องมันมีเรื่องเยอะจะเล่านะ ถ้าท่านไม่มีเรื่องจะเล่าเรื่องพระเยซูนี่ก็แปลกประหลาดกอร์ดอนแมคโดเนล ผมได้ฟังเทศของอาจารย์ที่พัทยาหลายปีมาแล้ว อาจารย์เล่าบอกว่าอาจารย์ถูกเชิญไปจัดสัมมนาเรื่องการเป็นพยานส่วนตัวแล้วอาจารย์บอกว่า อาจารย์จะต้องพูดเหตุผลให้ฟังข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดว่า เหตุไฉนเราจะต้องเป็นพยานข้อที่หนึ่งเราควรจะเป็นพยานเพราะเหตุนั้นเหตุนี้เหตุโน้นเหตุนั้นไปเยอะแยะมากมายเป็นข้อๆครับ อาจารย์บอกว่าสัมมนานี้ใช้ไม่ได้เลยนะ <laughs> อาจารย์พูดอย่างนี้เอง